จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะจิ้มตะกร้าได้เลยค่ะ อะไรวะ ไม่ได้ไลฟ์สดเลยวันนี้ นี่ถ้าเขาไม่ให้หนึ่งล้านไม่มาหรอกนะ แต่ว่าตอนนี้ค่าตัวจากหนึ่งล้านเหลือเก้าแสนแล้วเมื่อเช้าเรียกชื่อผิด พอชื่อโตโยต้าบูธไปเรียกโตโยต้าบัสเฮ้ย พอชื่อโตโยต้าบัสเอาไปเรียกโตโยต้าบูธ เราเล่นนะคะเราเล่นสวัสดีทุกคนเลยนะคะขอเสียงดังๆให้ชื่นใจสักหนึ่งทีเลย มีอะไรให้ขายไหมคะหนึ่งพันออเดอร์ห้าหมื่นบาทค่ะ มีไหมคะ มีเนาะวันนี้ วันนี้ตอนเย็นมีไลฟ์สดสี่โมงนะคะวันนี้ก่อนง่วงก็ง่วงนอนก็ไม่ได้นอนแล้วเพลงก็ไม่ได้จำ นี่ถ้าร้องเพลงผิดไปก็ขออภัยด้วยงานแรกในรอบปีเลย แดนเซอร์ไปพักไปลูกไป เอาไม่ใช่เราสองคนไม่ใช่เราสองคนอยากอยากเห็นตัวข้างหน้าเต้นอีกทีนึงจะเลิกคุยกัน เร็ว ไม่รู้จะตกอะไรตกใจอะไรก่อนดี จะเลิกคุยกัน โตโยต้าบัสไม่ต้องจ้างเจนนี่เราก็ได้นะคะทีหลังอะ เอ็นดูน้องมากเลยชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไร โอ้ ย ชื่อน้องอะไรจ๊ะ ไม่ได้ยิน ชื่อน้องอะไรลูกชื่อน้องอะไรลูก โอ้ยโถ วันนี้เขาจ้างเยอะก็เลย offer ขับมาทั้งบ้านเลย คนเล็กก็มาเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องซื้อบูธทุกคนว่าโตโยต้าเขาจะซื้อบูธเจนนี่ไหมคะ ใครคิดว่าโตโยต้าจะซื้อบูธเจนนี่ในงานมหกรรมส่งเสียงดังๆเลยเลย ไม่ซื้อได้ยังไงรถคันแรกในชีวิตก็ขับยาริสโตโยต้า ทุกวันนี้ไปออกงานขายของได้วันละร้อยล้านก็นั่งโตโยต้าอันผ่าน ถ้าโตโยต้าไม่ซื้อบูธแล้วก็ ขายไปซื้อของ เราเล่นนะคะ นั่งเหมือนเดิม เราเล่นเลยเกือบไม่ได้ค่าตัวแล้ว จะมีเพลงเช้ามาฝากซึ่งเป็นงานเพลงเป็นเพลงทางใต้ละกันนะคะ ว่า เออ รัก รักกันตรงไหน ว่า เออ รักรักได้ทำอย่างไร เขาบอกว่าคุณเจ้าอาภรณ์รัก เลยชายเงินตราเลยได้ร่างกายวันทอง เพราะติดสินบนบิดามารดาแล้วว่าคุณแค้นใจหน้าตา ไรมนต์คาถาให้ลงอะไรเมียหนึ่งเมียสองก็ครองใจ ให้ลงอะไรเรือโรกาตัวดำและก็ฟ้าที่สวยงาม ยังสอนร่างกายที่เป็นทองเขามีเอกลักษณ์ที่ได้ครอบครองเลยได้ครอบครองใจไม่สิ้น แต่ตัวกู ไม่มีอะไร มีแต่ความจริงใจ มีแค่เพียงหัวใจ ที่ซื่อตรง กูเพียงจะมีเพียงบทกลอนกูใช้นามว่าสุนทรภู่เล่าคำว่ารักของตัวกูเป็นมนต์ช่วยรู้ได้แค่นั้นไม่มีการทองจะครองใจไม่มีคาถามัดใจกันไม่มีมนตราที่เท่านั้นมีแค่เพียงใจที่ซื่อตรงและถ่ายทอดออกมาเป็นบทกลอนลั่นร้องออกมาจากหัวใจ คำว่ารักเพลงที่วายรันมาจากใจของชาววี ชาววี โอ้ โอ้ เรา ว้าว เดี๋ยววันนี้มีประมูลรถด้วยนะคะ เริ่มต้นที่หนึ่งบาท เอาไปช่วยโรงพยาบาล รอประมูลรถกันด้วย มาเตรียมตัว แต่ตัวกู ไม่มีอะไร มีแต่ความจริงใจ มีแค่เพียงหัวใจ ที่ซื่อตรง กูเพียงกวีเขียนบทกลอนกูใจนาวาสุนทรภูเราคำว่ารักของตัวกูเป็นของผู้รู้ได้แค่นั้นไม่มีเงินทองจะครองใจไม่มีคาถามัดใจได้ไม่มีเงินตราให้เรานั้นมีแค่เพียงใจที่ซื่อตรงถ่ายทอดออกมาเป็นบทกลอนกลั่นกรองออกมาจากหัวใจคำว่ารักเขียนไว้กลั่นมาจากใจของนาวี ชาว โอ้ เอ๋ย โอ้ความรัก ความว่า โอ้ อยู่ในช่วงบทเพลงใต้นะคะขอเสียงคนใต้หน่อยเร็ว จริงเหรอ คนอีสานมีบ่จ้า เด็กใต้สตอถึงดูไม่สวยแต่ไม่เจ้าชู้ก็แล้วกัน รักแท้รักจริงไม่ต้องรักกันถ้าไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไรอยากให้เธอเข้ามาให้ฉันข้างในก็ให้ในใจนั้นมันใจซื่อไม่เคยหลอกใครไม่เคยระเบ้อเราลองจับมือเราเดินไปด้วยกัน น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงทะเลลงดูวันฟ้าน้องจะพาพี่ลงเรือรอดูทุกวันเรามาลาชมกันในมันนอกคนพี่จะพาน้องไปเองลงโนราเดี๋ยวมองแล้วก็อยากดูฉันเองไม่พอพอให้ใครรู้ได้ว่าเจดีย์คอยส่งเรามีเรากันตลอดไป มาเต้นกับพี่เจนนี่ไหม เออ ไปลูก มา ว่าโอ้อาโอ้เอ ว่าโอ้เอละโอ้อา น้องรักพี่นักหนา พี่รักน้องนักหนา รักเรื่องนี้เดียวนะ พี่เป็นของ ว่าจะตายก่อน แล้วลงมาจังดี อัตราพอทางได้ แล้วพอว่าละบายบาย ไปละก็มาตุมาช่วย ที่รักใครรักใคร เอาไปไปไปมา หนู หนู หนูโมนี่ลูก ชื่ออะไรคะ มันนี่โอ้ยมีเงินนะคะเนี่ย ชื่อน้องอะไรมันนี่ลูก คนนี้ใครลูกคนนี้ใคร มันนี่มันนี่นะ เต้นเป็นไหมลูก ถ้าหนูเต้นเป็นพี่เจนนี่ให้พันหนึ่งเอาไหม มันนี่ลูก มันนี่ มันนี่ถ้าหนูเต้นพี่ให้พันหนึ่งเอาไหม ทำได้นะ ใส่ชุดปลากัดมาเลยนะวันนี้ลูก ชุดอะไรนะพี่อ๋อนางเงือก อันนี้นอนเพื่อน สามชาติอ่ะสามชาติไปมันนี่มันนี่หนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันไปไปไป ลูก น้องเขาไม่ได้ชอบสามชาติ ลำวงมา มันนี่มันนี่เต้นเลยลูก เอาลิเก้เหรอลูกลิเก้ไหม เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ลูกอยากเต้นเพลงอะไรคะ เพลงมันนี่ หนูมีเพลงของตัวเองด้วยเหรอลูก หนูร้องเพลงได้ไหม หนูกินนมนอนไหม เต้นให้พี่เจนนิดนึงได้ไหมนะคิดซะว่าไม่มีคนนะเต้นแรงๆเลยนะ โอเคไหมอ่ะดูพี่แดนเซอร์แล้วก็เต้นเลยนะสามชาสามชาไปมันนี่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 ไปสุดยอด ดีมาก ดี เอาตังค์มาหนึ่งพันนะ ก่อนไม่เต้นก็ไม่เต้น เต้นก็เต้นไม่หยุดเลย อ่ะลูกอ่ะหนูเป็นเด็กน่ารักมากเลยแต่ว่าพี่คิดว่าการที่เราแบบว่ามาทำอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะลูก แต่ว่าหนู ก็แบบนี้เลยโอเคเปล่า แล้วทีนี้นะ ไปไหนก็ต้องกล้าแสดงออกรู้ไหม อ่ะทีนี้ เงินหนึ่งพันนี้เอาไปทำอะไรจ๊ะ
มานี่
ร้องเพลงได้ไหม ไม่ได้ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า เออเก่งมากเลย เอาปรบมือให้มันนี่หน่อย เอาลูกอ่ะ ให้ตัวใหญ่เลยนะหอมแก้มทีหนึ่งหอมแก้มทีหนึ่ง พี่ค่ะให้ทายว่าพี่ชื่ออะไรระหว่างเจนนี่กับลิลลี่อ่ะเออต้องรู้จักแล้วแหละโอ้โหเก็บเก็บให้หมดลูก อะไรก็เยอะแยะไปหมด มันนี่จ๋าพี่คนนี้ชื่ออะไรเจนนี่หรือว่าลิลลี่
มานี่
โอเคลูกไม่เป็นไรค่ะ พี่โอ เออเออเออเอาให้คุ้มลูก พักผ่อนทางนี้นะลูกนะ น้องจะพาพี่ลองตายไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงทะเลนั่งดูกันกันน้องจะพาพี่ลงแก้วนอน ทุกวันเราจะพากันเข้ามากันด้วยกันสองคนเราจะพาพี่ไปเลนั่งลงนอนเที่ยวงานกลางกลางสวนสนุกเดไปขอพรให้ใครทุกใจว่าใจดีคอยส่งเรานี้รักกันตลอดไปว่า ผิดคีย์หรือเปล่า มายูจีนเก่งมากลูก ดีมากดีมาก ขอบคุณค่ะ อุ้ยน่ารักขอบคุณนะแอบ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 แบงค์พันอะไรข้างในเหรอ อะไรนะคะ อุ้ยคิดถึงมากเลยขอบคุณครอบครัวดีเอ็มเลยใส่เสื้อเจนนี่มาด้วย อีกสักสองเพลงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดนะคะเป็นการประมูลรถรับเริ่มต้นที่หนึ่งบาทคุณพี่เอกรถที่จอดข้างหน้าเลยใครจะได้เอาไปขับของโตโยต้านะคะเดี๋ยวมาดูกันไอ้คนตีอยากประมูลไหม หนึ่งบาทหนึ่งบาทเริ่มต้นที่หนึ่งบาท อีกสักหนึ่งเพลงใจแรกมาใครรู้ขึ้นเต้นหน่อยเร็ว เร็วเร็วไหนพี่พี่โตโยต้าอยู่ไหนคะ เต้นให้ดูหน่อยอยากเห็นลีลาด้านล่างค่ะ หยุดก่อนหยุดก่อนถ้าพี่โตโยต้าไม่ออกมาหนูก็ไม่ร้องแล้วมา อันนี้อันนี้รู้แล้วว่าเต้นเนี่ย เสื้อชมพูเสื้อชมพูขอตัวแทนอย่างน้อยห้าคนค่ะ ขอดูเอลโตโยต้าบัสหน่อยค่ะ ห้าคนที่เอลดีที่สุดในบริษัท ห้าคนที่เอล จนยิวต้องมาที่นี่ มาแล้วสาวสวยหนึ่งคนส่งเข้าประกวด มีอีกไหมคะ ขอดูเอวพี่พี่โตโยต้าหน่อย มีคนเดียวเหรอ ผู้ชายมีมาเสื้อขาวมาแล้ว เตรียมเงินรางวัลคนละพันเลย เอามาอีกคนละพันให้เขาโอ้ร้อนเงินนะเราเนี่ย สองสามนี่ให้คนละพันเลยนะ เสื้อดำมาแล้ว อ่ะ โอเคโอเค ถ้าใครชนะใครชนะได้จากเจนนี่ห้าพัน รวยว่าคือรวย ช่วงนี้เงินเยอะ ช่วงนี้อยากใช้เงิน ส่วนคนที่ อ่าได้อันดับสองอันดับสามก็เอาไปคนละพัน เราจะเริ่มจากเบาๆแบบเซ็กซี่เบาๆ ใหญ่เลยใหญ่เลยมา ชอบคนไหนเก็บไว้ในใจเออ เออ ที่ดังที่ตอนเช้า เพียงเขาก็ตาคงสนใจ ตอนเธอเก่าเก่าก็ย้อนไปอายุไม่ได้ละไว้กันพอดี ก็เดินมาก็แต่ละก็มาจะ มาในทุกที ลำดาตีและโซพีก็ออกมาที่แห่งดา ชีวิตเล่นลันนา ก็เพื่อพอเสียงเพลงนอนนำฟังแกเล่าความรักยามจางแกทุกคนไทยที่ยามมาลายปี ช่วงมือน้องมันอยู่กันดี แต่ละบางทีก็ได้สอดดี อยากโอ้ย สาวที่พอเพื่อเพื่อ ตา เตรียมเงินหน่อยทีมงานเตรียมเงินหน่อย โอ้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  เอาล่ะ มัดของโตโยต้าหงายหลังไปแล้ว One two three go ผู้บริหารดูอยู่นะ เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยค่ะ ขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อย ผู้บริหารว่าไงบ้างคะผู้บริหาร ผู้บริหารดู อ่ะใครชอบคุณพี่เสื้อดำส่งเสียงดังๆหน่อยเลย ใครเชียร์น้องสาวโตโยต้าคนสวยส่งเสียงดังๆหน่อยเลย เสื้อขาวเสื้อขาว
เดินมาข้างเวทีแล้ว ไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ป้าไม่ได้ออกไปรับ
ขาดอีกสองพันขาดอีกสองพัน หนึ่งพันห้าพันหนึ่งพัน หนึ่งพันบาทนะคะ หนึ่งพันบาทนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะเป็นอาชีพที่ต้องใช้หน้าโชว์เราเราจะหาผู้กันไงนะ
ไปยืนด้านหน้าเลยไปยืนหน้าเลยก่อน ไปบังเขาต่อเดี๋ยว
เดี๋ยวค้างสองพันนะเดี๋ยวพี่โอนให้ ค้างสองพันพอมีพร้อมเพย์เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่น่าจะไป เดี๋ยว
อ่าหนูเดี๋ยวฉัน หน้าพี่โอมให้ก่อนเอาเสื้อชมพูเลย พอถูกแล้ว ยังมีหนึ่งเพลงทิ้งท้ายนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการไลฟ์สดวันนี้เราจะปักตะกร้าไม่ว่าจะเป็นล้อรถพวงมาลัยรถนะคะเบาะรถเราขายหมดเลยวันนี้ที่โตโยต้าค่ะ
ป้าไปนั่งตรงนั้นก่อนก็ได้
อีกหนึ่งผลงานเพลงที่ อยากมอบให้กับพี่ๆที่อยู่ด้านหน้าเวทีแล้วก็รวมไปถึง คนที่อยู่ทางบ้านด้วย ถ้าไม่มีทุกคนไม่มีคนซื้อของไม่มีแฟนเพลงไม่มีเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นส่งเสียงให้กำลังใจหนูทั้งหนึ่งคำได้ไหมคะ พิเศษให้กับคนที่เป็นเสาหลักครอบครัว คนที่แบกความหวังของครอบครัวแล้วกันนะคะ หนูเข้าใจความเหน็ดเหนื่อยนั้นดีว่า มันหนักแค่ไหน หนูขอเป็นคนข้างหลังที่อยู่ support ให้กำลังใจทุกคน ขอเป็นตัวแทนที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าไม่มีความเหน็ดเหนื่อยไหนที่ ไม่ส่งสู่ความประตูความสำเร็จวันนี้หนูเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่อยากให้ทุกคน ดูแล้วก็ใช้เป็นแบบอย่างในชีวิตนะคะสู้ต่อไปทุกคนนะคะ น้ำตาของความภูมิใจ มันรินไหล ออกมาเต็มสองตา อุปสรรคปัญหาทำให้เข้มแข็ง เคยท้อหมดกำลังใจ ข้าแข็งไม่มีเรี่ยวแรงแต่ต้องสู้ไป เพื่อคนที่อยู่ ข้างหลัง คอยเป็นกำลังใจ คอยห่วงใย ไม่เคยท้อทิ้งกัน ได้สักเท่าใดแค่ไหนต้องทำให้ถึงฝัน สู้ไม่เคยคิดถอย หวังเพียงต้องมีสักวันจนทำให้ฉัน ได้มาถึงวันนี้ มือขวาหนึ่งทีนะคะ ถ้าหากว่าฉันเดินเพียงลำพัง ฝั่งฝันคงไม่ถึงสักที ขอบคุณกำลังใจที่มีขอบคุณนะ ถ้าหากว่าฉันยังมีเรี่ยวแรงจะทำให้ดีฉันขอสัญญาเพื่อทุกคนที่เรารักภาคภูมิใจ จะหนักแค่ไหนอย่าไปท้อ ขอให้เดินต่อไปก้าวต่อ ไม่มีใครมาจับมือหนูเลยจะคอยเป็นกำลังใจ สัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันเพื่อความฝันสู้มาจนถึงวันสุดท้าย มีใครต้องการท้อแท้เข้ามากอดได้นะเว้ย อันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ กดตะกร้าด้วยนะคะ กดตะกร้าด้วยคืนนี้ ขอบคุณค่ะ หากว่าฉันเดินเพียงลำพัง ความฝันคงไม่ถึงสักที ขอบคุณกำลังใจที่มี ขอบคุณนะ ถ้าหากว่าฉันยังมีเรี่ยวแรง จะทำให้ดีฉันขอสัญญาให้คนที่เรารักภาคภูมิใจ ถ้าหากว่าฉันได้เพียงลำพัง ความฝันคงไม่ถึงสักที ขอบคุณกำลังใจที่มี ขอบคุณนะ ถ้าหากว่าฉันยังมีเรี่ยวแรง จะทำให้ดีฉันขอสัญญาเพื่อทุกคนที่เรารักภาคภูมิใจ จะทำให้คนที่เรารัก ภาคภูมิใจ ขอบคุณค่ะ พูดพร้อมกันว่าโตโยต้าสามรอบหนึ่งสองสามโตโยต้า ขอบคุณค่ะ อะไรนะลูก ขอบคุณค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอเสียงดังๆให้กับคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ ด้วยได้ไหมอ่ะ น่ารักมากๆแล้วก็เพลิดเพลินสนุกสนานกันไปแล้วนะคะอย่างที่คุณเจนนี่ได้บอกเลยว่า
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะมีการไลฟ์สดนะคะ มีปักตะกร้านะคะ เก้าเก้าเก้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในตะกร้านะคะ มีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นรับรองว่าน่าสนใจแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะในงานวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีการประมูลนะคะ
ลงลงเลยไหมแม่ พี่แจ็ค พี่แจ็ค
ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งบาทเท่านั้นนะคะ
พี่แจ็ค